ไมค์ พิรัชต์ขอเจอซาร่าค่ะ ไมค์แถลงกับซาร่าไม่คิดลดคุณภาพชีวิตลูก เผยชื่อโรงเรียนที่เลือกให้ลูกหลังจากที่ซาร่าเปิดใจในรายการโหนกระแส พูดถึงสาเหตุที่ไม่ยอมให้ไมค์ได้มีสิทธิ์ปกครองลูกร่วมกัน เนื่องจากว่าอีกฝ่ายจะขอลดคุณภาพชีวิตของลูกลง เนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ล่าสุดนี้ไมค์ก็ได้ตั้งโต๊ะมีการแถลงข่าวเพื่อขอเปิดใจถึงเรื่องราวการยื่นเรื่องต่อศาลให้ได้มีสิทธิ์ในการปกครองลูกร่วมกับทางด้านซาร่า โดยหนุ่มไมค์เขาเผยเอาไว้ค่ะว่า ขอชี้แจงเรื่องประเด็นเรื่องแรกทำไมถึงจะต้องยื่นคำร้องต่อศาล เพราะว่าเพื่อให้ได้สิทธิบิดาโดยกฎหมาย ภาคลูกมันไม่น่าจะมาใช้ในกรณีนี้ได้ ผมรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกเห็นว่าผมจะพรากลูกจากแม่ การที่ผมได้มีสิทธิ์ในตัวลูกไม่ได้ทำให้สิทธิ์ของซาร่าลดลง สิทธิ์ที่ผมขอก็แค่อยากเจอลูกตามปกติ ไม่ได้บิดา ไม่ใช่บิดาที่จ่ายเพียงเงินอย่างเดียว ไม่ใช่จ่ายเงินแล้วก็จบ อยากเห็นเขา อยากเห็นเขาในการเจริญเติบโตและพัฒนาการแตกต่างด้วย ผมไม่ได้เจอลูกมาสักพักแล้ว ที่เจอได้แบบปกติเลยคือประมาณวันที่ สิบห้า มีนาคม หลังกักตัวเสร็จก็ขอเจอโดยทันที หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอยาวจนถึงเดือน ในส่วนของแม็กเองมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ค่อนข้างซับซ้อน การที่ไปเจอของผมนั้นก็คือต้องไปดักเจอที่โรงเรียน หรือการไปที่ใต้คอนโดเขาไม่ได้กีดกันนะ แต่การเจอกันหลังจากที่คุยเรื่องปรับค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าเวลาไม่ตรงกันใช่ไหม คือมันมีเหตุการณ์ใหญ่ครับ คือตอนที่ผมไปรอเกอร์สนามบินเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม อยากเจอลูก พามาเป่าเค้กที่บ้านผมวันที่ สิบ ผมจะไปรับลูกแล้วพามานอนบ้าน แล้วก็พาไปส่งสนามบิน วันที่ใส่ชุดสไปเดอร์แมน แล้วไปรอที่ใต้คอนโด คือพยายามติดต่อแต่ติดต่อเท่าไรก็ไม่ได้ รอเป็นชั่วโมง พอโทรเข้า เขาก็บอกว่ายังไม่ได้ตอบตกลงเลย เดี๋ยวแม็กเวลกับเพื่อนจะไปว่ายน้ำ เพราะเขาบอกเองให้มาวันนี้ เพราะอีกวันจะบิน ผมรู้สึกไม่พอใจทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง คุยจนแม็กเวลได้มาเจอกับผม ได้อยู่กับลูกแค่ไม่กี่วินาที มันผิดปกติตรงที่ว่าปฏิกิริยาของลูกที่มีต่อผมมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เหมือนเขาสับสน วันหนึ่งบอกว่ารักวันหนึ่งบอกว่าไม่รัก และตอนที่เจอก็เหมือนเขาผวาและกังวล มองคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผม แต่ผมไม่เห็น และเพื่อนของเขาเองก็ชวนไปว่ายน้ำ ซึ่งเหมือนผมโดนกดดัน ผมก็บอกลาลูกก่อนกลับภูเก็ต พอหลังจากวันนั้น วันถัดมาตอนเช้าเขาพิมพ์มาบอกว่าจะมารักลูกไหม จะมารับลูกไหม เพราะผมมีงาน ก็เลยถามว่าต้องไปรับกี่โมง ส่งกี่โมง เพราะเขานั้นไม่บอกว่าจะไปสนามบินกี่โมง และสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมติดงานด้วยความคิดเอางานเอาเองก็คือเลยไปดักรอที่สนามบินไปเป่าเค้กที่นั่นพร้อมกับของขวัญ ผมก็ไปดักรอสนามบินจนถึงสี่ทุ่ม ถามเขาเขาก็ไม่ตอบวันต่อมาผมก็ไปประชุมที่แถวแถวนั้น ลูกก็เรียนเต้นจึงทำให้รู้ว่าลูกไม่ได้กลับเมื่อวาน แต่เรียนเต้นเสร็จแล้วค่อยกลับภูเก็ต ซาร่าบอกว่า แล้วไม่คุยกันในครอบครัวล่ะ ครั้งสุดท้ายที่คุยกันคือ สิบสอง กรกฎาคมครับ ว่าเห็นแม็กเวลที่เรียน ผมถ่ายรูปและส่งไปถามเขาว่าทำไมต้องทำแบบนี้ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ตอบผมอีกเลย ถ้าคุยกันเอง คือถ้าคุยกันเองได้ มีใครอยากจะขึ้นศาลอยากจะออกสื่อไหมครับ แหมเรียกได้ว่าก็มีปัญหาอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ